รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
한국어 안녕?
안녕하세요 잘 지냈어요 สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮันกูกออันยอง รายการที่จะพาคุณไปเรียนรู้ภาษาเกาหลีแบบง่ายๆ ไปพร้อมกันกับผมตูนวรัตน์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ได้เจอกัน 1 สัปดาห์ สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมได้ไปฝึกเพิ่มเติมกันบ้างหรือเปล่าครับ แน่นอนนะครับว่าวิธีการหนึ่งที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จของการเรียนภาษาก็คือ การฝึกและฝึกแล้วก็ฝึกบ่อยๆครับ ยิ่งฝึกมากก็ยิ่งเก่งเร็วนะครับ ส่วนบทเรียนในวันนี้มีอะไรบ้าง อาจารย์วอนแฮยองจากมหาวิทยาลัย Busan University of Foreign Studies รอเราอยู่เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะเรียนอะไรกันดีครับ
วันนี้ดิฉันจะพาคุณตุนไป ร้านอาหารค่ะ
พาผมไปร้านอาหาร
ค่ะ
โอ้ยกำลังหิวเลยงั้นไปเลยไหมครับ
ก็อยู่นี่ค่ะ
อ้าว ร้านที่เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
วันนี้เราจะเรียนประโยคที่ สั่งอาหารที่ร้านอาหารด้วยค่ะ
อ๋อแม่อุตส่าห์ดีใจนะฮะ แต่ก็ยังอยู่ในบทเรียนนะครับ เรียนแล้วจะได้ไปสั่งอาหารกันเป็นนะครับ
ค่ะประโยคเป็น여기요. 음식 주문할게요. 불고기 2인분 주세요. 김치 더 주세요. 잠시만 기다려 주세요. นี่ค่ะประโยค5ประโยคจะแนะนำให้ค่ะ
5 ประโยคนี้เป็นแปลว่าอะไรบ้างครับ
ก็ทั้งหมดจะใช้ในร้านอาหารตอนที่สั่งอาหารด้วยค่ะก็ประโยคแรกคือ여기요นะคะ여기요
ครับ
여기คือที่นี่요คือว่าค่ะเหมือน여기요คือนี่ค่ะเหมือนกันค่ะตอนที่เรียก เจ้าหน้าที่จะสั่งอาหาร
อ๋อ เหมือนเราเรียกพนักงานเสิร์ฟมารับออเดอร์
ค่ะ
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเรานั่งที่โต๊ะแล้วจะ
ครับ
เรียกเจ้าหน้าที่ว่าเอาเดี๋ยวจะสั่งประโยคต่อไปคือ음식 주문할게요
음식 주문할게요
ค่ะ음식 주문할게요คือว่า음식คืออาหาร
ครับ
주문할게요คือว่าจะสั่ง
อืม
แล้ว음식 주문할게요แปลว่าจะสั่งอาหารค่ะแล้วต่อไปก็สั่งอาหาร불고기 2인분 주세요 불고기 2인분 주세요. 불고기 คือว่าหมูย่างเกาหลี
อร่อยมากเลย
ค่ะ ค่ะชื่ออาหารแล้ว
ครับ
2인분 คือว่าสองที่สำหรับสองคนค่ะ 2인분 2คือว่าสอง
สอง
1인분 คือว่าสำหรับหนึ่งท่าน 2인분 สำหรับสองท่าน
ครับ
ก็3인분ก็เปลี่ยนได้ค่ะแล้วแต่ก็มากี่คนแล้วจะสั่งสำหรับกี่คนนะคะ 2인분 คือว่าสำหรับสองคน 주세요 คือขอ
ครับ
ค่ะแล้ว불고기 2인분 주세요 ก็ขอหมูย่างเกาหลีสำหรับสองท่านค่ะ
แล้วต่อไปล่ะครับ
ค่ะ 김치 더 주세요. 김 치
กิมจิทอชูเซโย
ค่ะ 김치 더 주세요. 김치รู้จักใช่ไหมคะก็อาหารเกาหลีแล้ว김치
รู้จักแน่นอนครับ
더 주세요. 주세요 คือว่าขอ
ครับ
더คือว่าเพิ่มขออีกนะคะ
อ๋อ
김 치 더 주세요 ขอกิมจิอีกค่ะที่เกาหลีอาหารก็สั่งอาหารแล้วกับข้าวจะเพิ่มเติมได้ค่ะไม่โดยไม่จ่ายเพิ่มเงินค่ะแต่ว่าอาหารหลักก็เพิ่มอีกไม่ได้
ครับ อ๋อเหรอครับ เพิ่มไม่ได้นะครับ
แต่อย่างเช่น불고기ก็เป็นอาหารหลักก็เพิ่มอีกก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่ว่านอกจากนั้นก็กับข้าวมีต่างๆหลายอย่างนะคะเช่นกิมจิก็เพิ่มอีกได้แล้วตอนที่เราจะเพิ่มก็ขอนะคะ더
ครับ
주세요แล้วก็ข้างหน้ากิมจิหรือว่ากับข้าวก็เพิ่มอีกได้ก็ใช้ประโยคนี้ได้นะคะ
ครับ แต่ต้องไม่ใช่อาหารหลักนะครับ
ค่ะ
ประโยคต่อไปล่ะครับ
ก็잠시만 기다려 주세요. 잠시만 기다려 주세요. อันนี้ประโยคสำคัญนะคะ
ครับ
รอสักครู่ค่ะ 잠시만คือว่าสักครู่
ครับ
기다려 주세요 ขอรอนะคะรอสักครู่ค่ะอันนี้ใช้ร้านอาหารก็ได้ใช้ที่อื่นก็ได้ค่ะให้ก็รอสักครู่ค่ะที่ไหนก็잠시만 기다려 주세요แล้ววันนี้เราจะเลี้ยงอาหารแก่ทุนนะคะแล้วจะบอกว่า맛있게
ครับ
드세요ทานให้อร่อยอร่อยนะคะ
อ๋อเหมือนพาไปเลี้ยงนะฮะก็เชิญคนที่ถูกเลี้ยงเนี่ยทานให้อร่อยนะ
ค่ะ맛있게 드세요
แล้วผมเนี่ยรู้ว่าอาจารย์พาไปเลี้ยงแล้วอาจารย์เชิญทานแล้วผมต้องตอบว่าอะไรไหม
มีสองคำนะคะคนที่ทานอาหารก็ต้องทักทายก่อนแล้วก็หลังจากทานเสร็จแล้วก็ทักทายอีกนะคะ
ครับ อ๋อสองรอบ
ใช่ค่ะก็ประโยคที่คนที่
ครับ ก่อนทาน
ทานนะคะว่า 잘 먹겠습니다
ครับ 잘 먹겠습니다
ใช่ค่ะ잘 먹겠습니다จะทานอร่อยค่ะ
อ๋อเหมือนที่คุณเลี้ยงมาเนี่ยผมจะทานให้อร่อยนะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
แบบนี้นะครับ
แล้วทานเสร็จแล้วบอกว่า잘 먹었습니다
잘 먹었습니다เปลี่ยนจาก먹겠เป็น먹었습니 다
ใช่ค่ะ 먹겠습니다ก็เป็นอนาคต먹었습니다ก็เป็นอดีตแล้วกินแล้ว
เพราะว่ากินอิ่มแล้ว
ใช่ค่ะก็ทานอร่อยแล้วค่ะ
อาจารย์วอนครับและนอกจากนี้มารยาทบนโต๊ะอาหารเกาหลียังมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ไหมครับ
ค่ะมีหลายอย่างค่ะ ที่สำคัญคือว่าตอนที่เราทานอาหารกับผู้ใหญ่
ครับ
อายุสูงผู้คน
อายุมากกว่า
กว่าเรานะคะเราต้องรอถึงเขาถือตะเกียบหรือช้อนก่อนค่ะ
ครับ อ๋อมาถึงหลายๆคนเนี่ยเขาต้องเริ่มทานก่อนนะฮะ
ให้ไทยเขาทานก่อน ใช่ค่ะ
อย่าไปหยิบก่อนกินก่อนเลยอันนี้ถือว่าเสียมารยาทนะครับ
ค่ะ ค่ะต้องรอก่อนว่าถ้าเขา
ทานแล้ว
ถือทานแล้วเราทานด้วยกันได้เลยค่ะ
อันนี้ก็คล้ายๆคนไทย
ค่ะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนที่เราดื่ม เหล้านะคะ
อืม
คนเกาหลีชอบชวนดื่มเหล้ากันแล้วตอนที่ดื่มเหล้าก็ต้องมีรักษามารยาทด้วยค่ะตอนที่ลีดก็ต้องใช้สองมือคนรับก็ต้องใช้สองมือ
ครับ อ
ถือืแก้วสองมือด้วยค่ะแล้วก็เสร็จแล้วตอนที่ดื่มก็ต้องใช้
ม อ๋อแอบแอบหน่อยแอบแอบหันข้างๆเหมือนในซีรีส์เกาหลีที่เราเคยดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ก็ถ้าคนอายุมากก็ไม่เป็นไรแต่คนที่อายุน้อยกว่าคนข้างหน้าก็ต้องก็อย่างนี้
แอบนิดนึงรักษามารยาทหน่อยนะฮะอาจารย์แล้วจำเป็นไหมครับว่าเด็กกว่าต้องรินให้คนโตกว่า
ค่ะ
หรือว่าใครรินให้กันก็ได้ครับ
เออใครก็ได้แต่ว่าคนที่อายุมากก็ใช้หนึ่งมือก็ได้
อ๋อ
คนที่ อายุน้อยก็ต้องใช้สองมือเท่านั้น
ครับเพราะฉะนั้นใช้สองมือไว้ก่อนดีที่สุดนะครับถือว่าเรามีมารยาททั้งการส่งแล้วก็การรับด้วยนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ ตอนแรกนะต้องใช้สองมืออายุมากหรือว่าอายุน้อยไม่เกี่ยวกันแต่ว่าหลังจากนั้น คนที่อายุมากคงจะพูดว่าเออใช้หนึ่งมือก็ได้อย่างนี้ค่ะ
อ๋อคล้ายๆว่าตามสบายนะ
ค่ะค่ะ
แบบนั้นนะครับทีนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์พวกชื่ออาหารเกาหลีหน่อยดีกว่าครับ
อืมก็คุณตืงก็รู้จักอาหารเกาหลีอะไรบ้างคะ
ที่ผมรู้จักก็แน่นอนครับมีกิมจิครับ
แล้วบุลโกกิก็มีชื่อเสียง
อ๋อแล้วก็พูโกกิหมูย่าง
และ ใช่ค่ะแล้วที่เกาหลีเนงเมียนรู้จักไหมคะ
โอ้นี่ไม่รู้จักครับ
ก๋วยเตี๋ยวเย็นแต่ว่าเหนียวเหนียวนิดนึงค่ะเนงเมียนแล้วพาจอนด้วยค่ะพาจอนเหมือนเราเรียกกันว่าพิซซ่าเกาหลี
อ๋อ พิซซ่าเกาหลี
เกาหลีแต่ไม่มีชีสนะคะจะใช้ผักแล้วก็ให้แบงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งบีบิมบับคือข้าวยำแต่เย็นๆนะคะก็คนเกาหลีชอบข้าวยำร้อนๆด้วยก็돌솥밥
ครับ อืม อ๋อข้าวยำมีแบบร้อนด้วยอันนี้เพิ่งรู้
돌 ค่ะคนต่างประเทศมาเที่ยวเกาหลีชอบมากค่ะ 돌솥밥
ครับ ทนซบปับนี่เผื่อไปเกาหลีจะได้ลองสั่งมาทานนะครับ
ค่ะ ได้
คุณผู้ชมครับวันนี้นอกจากเราจะได้รู้จักเมนูอาหารเกาหลีแล้วเนี่ยยังได้รู้จักมารยาทในการรับประทานอาหารของคนเกาหลีซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งบนโต๊ะอาหารเลยนะครับเผื่อว่าเรามีโอกาสไปรับประทานอาหารกับคนเกาหลีจะได้ปฏิบัติตัวตามมารยาทได้อย่างกลมกลืนนะครับวันนี้ขอบคุณความรู้ดีๆจากอาจารย์วอนแฮยองเช่นเคยครับขอบคุณอาจารย์วอนมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปทดลองใช้ภาษาเกาหลีในวันนี้กันเลยดีกว่าครับกับช่วง Try Out
한국어로 여기요. 음식 주문할게요. 돼지갈비 1인분, 돼지불고기 1인분, 생불고기 1인분, 파전 하나, 김치찌개 하나, 물냉면 하나 주세요. 맛있게 드세요.
잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다.
네. 여기요. 음식 주문할게요. 돼지갈비 1인분, 돼지불고기 1인분, 생불고기 1인분, 파전 하나, 김치찌개 하나, 물냉면 하나 주세요. 맛있게 드세요.
잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다.
네.
여기요. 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 음식 주문할게요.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  불고기 2인분 주세요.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  김치 더 주세요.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  잠시만 기다려 주세요.
잠시만 기다려 주세요. 잠시만 기다려 주세요. 잠시만 기다려 주세요. 맛있게 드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 세요. 잘 먹겠습니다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 . 잘 먹었습니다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 . 반찬 더 주세요. 반찬 더 주세요. 김치 더 주세요. 김치 더 주세요. 물 더 주세요. 물 더 주세요.
วันนี้หมดเวลาของรายการฮันกูกออันยองแล้วนะครับ เรียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ เพราะว่าการเรียนภาษาเนี่ยไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าความขยันในการฝึกอ่าน ฝึกพูดแล้วก็ฝึกออกเสียงนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ 다음에 또 만나요.